ค่ะจินตนาการสำคัญกับความรู้นะคะ ไม่ใช่นะคะของพี่อรรถกรนะคะเมื่อสักครู่ ขอกลับมาที่ตัวเราเองนะคะ ดิฉันเชื่อว่า
พี่ไม่ถูกแล้วนะปิดก่อนเนาะ
พี่ๆที่นั่งอยู่ตรงนี้รวมถึงท่านคณะกรรมการนะคะ ไม่มีใครที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะ ทุกคนเป็นครูเนาะ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากถามค่ะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญและมีค่าที่สุดในโรงเรียนคะ เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ ดิฉันเป็นนิสิตปตรีที่นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันถูกหล่อหลอมมาโดยคณะนี้ ดิฉันมีปณิธานเพียงหนึ่งข้อ ข้อเดียวเท่านั้นในการรับราชการครู และดิฉันทำมันพังภายในแปดเดือนแรกที่รับราชการครูค่ะ ดิฉันมีงานพิเศษเป็นหัวหน้าครูวัดและประเมินผล แน่นอนค่ะ วัดและประเมินผลนี่ไม่พ้นโอเน็ต แม้ว่ากระทรวงจะบอกว่าไม่บังคับแล้วนะ แต่สพมค่ะ เขียนหนังสือปั๊มตาคุดมาเลย ขอความร่วมมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และท่านผู้อำนวยการของดิฉันก็รับนโยบายมา ในฐานะที่เป็นหัวหน้าวัดประเมินผลค่ะ ก็ต้องจัดมสามเนี่ยไม่เป็นอะไร เพราะว่าสอบในโรงเรียน แต่ที่น่าเป็นห่วงคือเด็กมหกค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างของนักเรียนโรงเรียนที่ดิฉันบรรจุคือตีกันทุกปี ดิฉันรับปีแรก ก็ต้องป้องกันทุกอย่างที่คิดว่าจะเกิดขึ้น จะออกไปนอกโรงเรียนใช่ไหม งั้นไม่เป็นไร ครูมีข้าวให้ลูก จะไปกินขนมใช่ไหม มีจะไปกินน้ำใช่ไหม ไม่เป็นไร ครูมีให้ลูก จะตีกันใช่ไหม อ่ะ คุณครูกิจการนักเรียนคะ รบกวนไป กับนักเรียนหน่อยได้ไหมคะ ไป คุณครูกิจการไปนั่งเฝ้า จะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม จ้างรถบัสค่ะ เอาจากเอารถมอเตอร์ไซค์ เอาจักรยานผู้ปกครองมาส่งที่โรงเรียนลูก เดี๋ยวครูพาไป มหกค่ะ วันแรกทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ไม่ตีกัน ไม่โดดสอบ ไม่อะไรทั้งนั้น กลับมาถึงโรงเรียนค่ะ ลงรถบัส พ่อคะมารับหน่อย อ่ะ เอามอไซค์ออกมาปั่นจักรยานกลับบ้าน ทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ดิฉันพิมพ์ลงในไลน์กลุ่มโรงเรียนเลย ผ่านไปด้วยดีค่ะท่านผอ. สักพักค่ะ นักเรียนขับรถกลับมา คุณครูคะ เพื่อนถูกรถชนหน้าโรงเรียนค่ะ ในหัวเนี่ย คิดว่านักเรียนคนที่ถูกรถชนเนี่ย คงไม่เป็นไรมากถลอกปอกเปิกนั่งรอรถโรงพยาบาลอยู่แน่เลย แต่ภาพที่เห็นมันไม่ใช่ค่ะ กลางถนนมีรถจักรยานสีชมพูอยู่หนึ่งคัน นักเรียนนอนคว่ำหน้า ตั้งแต่บริเวณคอจนถึงศีรษะ เต็มไปด้วยเลือด แขนขาทั้งสองข้างผิดรูป รถโรงพยาบาลมา ปั๊มหัวใจ ยื้อชีวิตน้องไว้ได้ น้องมีอาการเลือดคั่งในสมองค่ะ ต้องได้รับการผ่าตัดด่วน ส่งต่อตามสเต็ป แต่น้องไม่ได้รับการรักษา เพราะว่าที่บ้านไม่มีเงิน โชคร้ายไปกว่านั้นคือ น้องเป็นเด็กพิเศษค่ะ พ่อปฏิเสธการมีอยู่ของน้อง แม่หายไปตั้งแต่น้องสองเดือน น้องอยู่กับคุณตาที่ที่บ้านเพิ่งจะมีงานครบหนึ่งร้อยวันคุณยายไป ผอ.คะ หนูทำไงดีคะโทรไป ผอ.ท่านนี้สั่งดิฉันว่าห้ามยุ่งเด็ดขาด ดิฉันก็ถามว่าท่านผอ.คะ แต่มันเป็นความรับผิดชอบของหนูนะ หนูเป็นหัวหน้าวัดและประเมินผล ท่านบอกว่าไม่มีโครงการมารองรับ ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่ดิฉันทำทุกวันตลอดระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ คือโทรไปหาคุณตาเช้าหนึ่งรอบ บ่ายหนึ่งรอบ คุณตาคะน้องเป็นยังไงบ้าง ครูน้องความดันตก ครูคุณหมอไม่ทำอะไรแล้วนะ ปล่อยให้น้องไปสบาย และสายสุดท้ายคือ ครู น้องไม่อยู่กับเราแล้วนะ เจ็ดวันมานี้ทุกวันดิฉันขึ้นไปหาผอ.ค่ะ ยังได้คำตอบเหมือนเดิมคือ ห้ามเข้าไปยุ่ง แม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายของน้อง ผอ.ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะ ห้ามเข้าไปยุ่ง วันนั้นคือวันที่ดิฉันสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป ดิฉันสูญเสียนักเรียน สูญเสียปณิธานเพียงข้อเดียวที่ว่าจะเด็กทุกคนในปกครองจะต้องปลอดภัย และดิฉันเสียจิตวิญญาณของตัวเองไป ดิฉันต้องเข้ารับการรักษา ต้องรับยา ต้องประเมินอาการ ต้องขออนุญาตอาจารย์ ไป follow up กับอาจารย์หมอทุกอาทิตย์ นี่คือสิ่งที่ดิฉันสูญเสียค่ะผอ.ท่านบอกว่า ถ้าไม่เข้าใจว่าทำไมผมทำแบบนี้ ไม่ปฏิบัติตามก็ออกไป ไม่งั้นก็มาเรียนบริหารสิ จะได้รู้ว่าทำไมผมถึงตัดสินใจแบบนี้ ดิฉันจึงมายืนอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ มาทำให้รู้ว่าผอ.มันเรียนอะไรกัน ถึงตัดสินใจแบบนั้น กลับมาที่นี่เพื่อมาสร้างปณิธานตัวเองใหม่ ผ่านไปแล้วหนึ่งเทอมค่ะ ดิฉันได้ปณิธานใหม่ ดิฉันปณิธานกับตัวเองว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฐานะผู้อำนวยการ วันหนึ่งถ้าดิฉันได้ขึ้นไปนั่งอยู่ในจุดนั้น วันหนึ่งที่ได้สวมหัวโขนนั้น ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ตัดสินใจยากขึ้นมา นำทฤษฎีเกรดแมน นำทฤษฎีภาวะผู้นำเหนือผู้นำต่างๆมาเรียบร้อยแล้วไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ ดิฉันจะถอดหัวโขนของผู้บริหารลงค่ะ และใช้ความเป็นคนมาคุยกัน ปณิธานของดิฉันก็คือ ดิฉัน อิง อิงฟ้า จะเป็นผอ.ที่มีความเป็นคนอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดิฉันจะไม่ยอมให้หัวโขน มาทำลายความเป็นคนของดิฉัน ดิฉันจะไม่ใช้ ไม่ใช้แค่พระเดชมาบริหาร ดิฉันจะใช้พระเดชและพระคุณมาบริหารด้วย หวังว่าวันหนึ่งที่ได้เจอพี่ๆในห้องนี้ในการประชุมผอ.ทั่วประเทศ จะได้เห็นผอ.ที่มีความเป็นคนอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
การสูญเสียสิ่งที่เรา